สนับสนุนโดย
ผดุงธรรมค้าไม้ แหล่งค้าไม้แปรรูปที่ใหญ่ที่สุด และถูกที่สุดในจังหวัดร้อยเอ็ด ผดุงธรรมค้าไม้ จำหน่ายไม้แปรรูป วงกบ ประตู หน้าต่าง และวัสดุก่อสร้าง ทั้งปลีกและส่ง บริการส่งถึงที่ นึกถึงไม้แปรรูปทุกชนิด คิดถึงผดุงธรรมค้าไม้ ถนนร้อยเอ็ดโพนทอง บ้านหนองผักแว่น โทรศัพท์ ศูนย์ สี่ สาม ห้า สอง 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 เจ็ด
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม รายการหลังคาอีสานเป็นรายการสารคดีทั่วไปนะคะ ที่ต้องการสื่อให้คุณผู้ชมได้รับทั้งความรู้ สาระและความบันเทิงค่ะ หลังคาอีสานวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปที่บ้านขอนแก่น ตำบลขอนแก่น อำเภอเมือง จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ ที่นี่นะคะ ที่วัดบ้านขอนแก่นเหนือค่ะ มีสิมโบราณที่เก่าแก่สวยงามและก็ทรงคุณค่าค่ะ จะเก่าแก่ขนาดไหน ทรงคุณค่าสวยงามขนาดไหนนะคะ เราไปติดตามกันเลยค่ะ
คุณผู้ชมคะขณะนี้ดิฉันเดินทางมาถึงที่วัดบ้านขอนแก่นเหนือนะคะ ที่ตำบลขอนแก่นค่ะ ที่นี่นะคะ ในวัดจะมีโบสถ์โบราณนะคะ ซึ่งมีอายุหลายร้อยปีทีเดียวค่ะ เดี๋ยววันนี้ดิฉันจะพาเข้าไปชมโบสถ์โบราณนะคะ แล้วก็ไปทราบถึงประวัติความเป็นมาด้วยค่ะ เดี๋ยวตามเข้ามาเลยค่ะ วัดบ้านขอนแก่นเหนือ ตั้งอยู่ในเขตบ้านขอนแก่นเหนือ ตำบลขอนแก่น อำเภอเมือง จังหวัดร้อยเอ็ด ตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสามสิบสี่ ได้รับพระราชทาน วิสงคามสีมา เมื่อวันที่หนึ่งพฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ประกาศขึ้นทะเบียน เป็นโบราณสถานของชาติ ในราชกิจจานุเบกษา เล่ม หนึ่งร้อยสิบแปด ตอนที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ งองู เมื่อวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ โบราณสถานมีลักษณะเป็นสิมหรืออุโบสถแบบพื้นเมืองอีสาน ขนาดรูปทรงกระทัดรัด ก่ออิฐถือปูน เป็นสิมทึบ ตั้งอยู่บนขันเอวเตี้ยๆ ด้านหน้าหรือทิศตะวันออก มีระเบียงยื่นออกมา เชื่อมต่อกับบันไดทางขึ้น เป็นบันไดนาค รังผึ้งสลักไม้ลายพันพฤกษา ก้านขดเกี่ยวกระวัดกัน คันทวยแกะสลักกนก หลังคาทรงจั่วชั้นเดียว เดิมมุงด้วยแป้นไม้ มีตัวโง่หรือช่อฟ้า ลำยอง หางหง สลักด้วยไม้ หน้าบันตีไม้ตามแนวตั้ง ประดับลาย แกะสลักไม้ รูปดอกไม้กลม ผนังด้านนอก เขียนภาพจิตรกรรม ตั้งแต่หน้าจั่วเหนือกรอบประตูขึ้นไป ช่วงกลางเป็นภาพพุทธประวัติ ตอนปราบพญามาร และตอนตรัสรู้ใต้ต้นโพ แทรกด้วยภาพวิถีชีวิตในท้องถิ่น ทั้งนี้มีอักษรไทยน้อย เขียนปีที่สร้างและประวัติไว้ โดยระบุว่าเป็นปีจุลศักราช หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบเจ็ด หรือเทียบได้ราวพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบแปด
ค่ะคุณผู้ชมคะนี่ก็เป็นพระพุทธรูปนะคะซึ่งอยู่ในโบสถ์โบราณนะคะที่วัดขอนแก่นเหนือนะคะซึ่งพระพุทธรูปนี้นะคะจะสร้างด้วยปูนนะคะอันนี้จะเป็นปูนทั้งหมดเลย นะคะซึ่งที่เห็นก็คือมีมีองค์ใหญ่นะคะแล้วก็มีองค์ขนาดเล็กลงมานะคะคือองค์นี้ องค์นี้จะสร้างด้วยไม้ค่ะจะเป็นไม้ฐานจะเป็นไม้แล้วก็ตัวพระนี่จะเป็นไม้นะคะเพียงแต่ว่าจะทาสี ให้สีออกเหลืองนะคะเหมือนพระนะคะแล้วก็จะมีอีกอันนี้คืออีกองค์หนึ่งนะคะที่ ทำจากไม้เหมือนกันนะคะ แล้วก็นี่อีกองค์หนึ่งค่ะ แต่อันนี้ เสียงจะหายไปนะคะ ค่ะคุณผู้ชมคะหน้าต่างนะคะก็เป็นหน้าต่างโบราณนะคะซึ่งทำจากไม้นะคะแล้วก็จะมีสลักตรงนี้นะคะสำหรับปิดล็อกหน้าต่างนะคะเวลาจะเปิดแล้วก็ดึงสลักตรงนี้ออกนะคะแล้วก็ เปิดหน้าต่างออกมานะคะซึ่งหน้าต่างนี้จะมีความหนามากเลยนะคะสำหรับไม้ที่ใช้ทำหน้าต่างนะคะ ประมาณ สามนิ้วได้ค่ะความหนานะคะ ประมาณสามนิ้วนะคะ เป็นหน้าต่างที่แน่นหนามากนะคะซึ่งก็เป็น หน้าต่างโบราณนะคะยังทรงโบราณอยู่เลยค่ะ แต่ว่าเท่าที่ถามคุณพ่อนะคะที่ดูแลตรงนี้คุณพ่อบอกว่า ตัวอาคารตัวอาคารเนี่ยตรงนี้นะคะจะมีการบูรณะนะคะซึ่งเมื่อก่อนก็จะเป็นเป็นปูนเหมือนกันค่ะแต่ว่าก็เก่าแก่มากก็เลยได้รับการบูรณะใหม่นะคะ ค่ะคุณผู้ชมคะประตูทางเข้านะคะก็จะเป็นไม้นะคะเป็นประตูไม้ค่ะ ซึ่งก็มีความหนานะคะประมาณสองนิ้วถึงสามนิ้วนะคะความหนาของประตูค่ะ ด้านในนะคะก็จะมี ตัวล็อกจะอยู่ด้านในนะคะ ซึ่งก็จะเป็นประตูที่แน่นหนานะคะก็ยังคงสภาพเดิมๆของประตูไว้อยู่นะคะซึ่งจะมีประตูทางเข้าอยู่ประตูเดียวนะคะ